สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะมาทำไข่เค็มแบบง่ายๆนะครับ วัตถุดิบก็มี 5 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 โหลพลาสติกนะครับ ไข่เป็ดนะครับจำนวนที่ท่านจะกินเลยนะครับ ก็อย่างที่ 3 ก็เป็นเกลือ อย่างที่ 4 ก็เป็น น้ำส้มสายชู อย่างที่ 5 ก็เป็นหม้อ วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็เอาไข่มาล้างนะครับ เอาล้างให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็ เช็ดต้องล้างทุกฟองนะครับ จากที่เราล้างไข่เป็ดหมดทุกฟองแล้วครับ แล้วก็ทำการเปิดน้ำส้มสายชูแล้วก็เทใส่ในหม้อนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับพอดี อันนี้น้ำส้มสายชูผมมีแค่นี่นิดเดียวขวดเล็ก มันไม่สามารถทำให้ได้เยอะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็แช่วันนี้ ทุกลูกนะครับ ทุกลูก แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ จากที่เราแช่ไข่เป็ดไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วนะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเกลือนะครับ
ข้าที่จะมาให้เลยอ่ะ
ก็ใส่ในนี้
อย่างนั้นไม่
ใส่ไป1 ถุงเลยนะครับ
ผมไม่กินเอง
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไข่ที่แช่จาก น้ำส้มสายชูมาคลุกกับเกลือนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็คลุกเลยนะครับคลุกทุกฟองเลยนะครับ คลุกให้มันทั่วเลยนะครับ แบบให้มันเต็มไข่เลยนะครับ โอเค แล้วก็เอาใส่ จากนั้นแล้วก็เอาเกลือทั้งหมดนี่ใส่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาฝามาปิดนะครับ ก็ทำให้มันแบบ กระจายกระจายกันหน่อย แล้วก็ เสร็จทิ้งไว้1 อาทิตย์นะครับ ก็จากที่เราทิ้งไว้1 อาทิตย์แล้วนะครับ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับเข้ามาดูข้างใน แบบนี้นะครับ มันก็แบบจะมีเกลือแบบเต็มไปหมดเลยนะครับ จากนั้นให้เราต้มน้ำเอาน้ำไม่ต้องเยอะนะครับ เข้ามาดูเลยครับ น้ำก็ต้มประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ต้มเอาไว้ให้มันเดือดก่อนนะครับ จากนั้นแล้วก็นำไข่ เอามาใส่เลยนะครับ ใส่ทุกฟองเลยนะครับ หนึ่งฟอง อันนี้ก็ลูกสุดท้ายแล้วต้องใส่เบาๆนะครับ ใส่แรงไม่ได้เดี๋ยวมันจะแบบแตกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เราก็เอาฝามาปิด แล้วรอ 5-10 นาทีนะครับ ทิ้งไว้ 5-10 นาทีมันก็จะเป็นแบบนี้นะให้เราตักใส่ภาชนะนะครับแล้วก็ทิ้งไว้เย็นจากนั้น แล้วก็ทำการปาดแล้วก็ทำการกินได้เลยนะครับ ปาดครึ่งนะครับ ต้องใช้มีดในการตัดนะครับ ก็เสร็จประมาณนี้ครับวิธีการทำไข่เค็มนะครับ โอเค